โอ้ย เมื่อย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 อู้ กินน้ำเซามีแห้งจะข้าวก่อนดอก
เอามึงสิได้จักให้ละเปาคือขึ้นมาเร็วแท้
ห่วยเบิดทั้งก็ขึ้นมาเท่านั้นแล้วมาผสมให้ข่อยไหมเนี่ยนี่
เอามึงก็ผสมเองโลดเนาะเขาก็เขียนไว้อยู่ข้างขวดหั่นเด้บุญมาซุปเปอร์ชัว2 ซีซี
2 ซีซี 5 ซีซีก็ได้ต่อน้ำ20 ลิตรสันดอกขันเบิดก็โทรไปซื้อเอา 0856471234
เอาไว้มันสิบ่แล้ว
โอ้ยเศร้าเมื่อยจักบาทก่อนเนี่ยจึงเฮ็ดต่อก็ได้ดอก
โอ้ลมเย็นสวยๆดีนะเป่า
ข่อยว่าอยู่บางสวยๆนี่มันเอ้าบักคักแม่โอ้ยเบิ่งเสือข่อยเปียกเบิดนี่มีแต่เหือเออไอ้จักหน่อยเฮาไปหาเบิ่งเห็ดอยู่โคกบ่
ไปก็ไปตัว เอาจังสิกูว่าเฮ็ดออกดีขนาดเด้สมวยจะเข้าคนเฮาอั่นเปิดวิทยุฟังดู
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนกลับมาพบกับรายการพยากรณ์ดอนแคนดำเนินรายการโดยญาจงบ้านดอนแคนค่ะ กาพบพ้อกันเป็นประจำนะคะเนาะทางขึ้นบุญมาเรดิโอสนับสนุนรายการโดยน้ำสไลแดงยาสีฟันแอตตาแซนสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง 0856471234 ส่งหอดบ้าน
เอาข้าวตัวนี้ว่าสิฟังสปอร์ตตลกม่วนๆอยู่แหม
โอ้ก็เที่ยงเนาะบักหามึงรายการเขาพอดีจบรายการนี้กับแม่ละละ
ค่ะสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้เนาะมื้อนี้ท้องฟ้าโปร่งใส ปริมาณฝนมี 2% ค่ะ
เออแค่แน่สัน
ความชื้น 85 กระแสลม
เฮ็ดเวียกเบิดมื้อละเฮา
พอดีล่ะเก็บเห็ดแล้วมาแกงใส่เที่ยง
อยู่ที่ 5 ต่อ
สดฮ้อนเนาะเป่าเนาะคือสิมีแห้งว่ะ
พัดจากเหนือลงใต้ อากาศแจ่มใส มวลอากาศสูงนะคะสำหรับพี่น้องที่คิดว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่ต้องห่วงว่าสิมีฟ้ามีฝนนะคะเนาะก็สบายใจได้ค่ะ
เฮ้ย
บ่ต้องพกฮ่มพกเสื้อกันฝนหรือว่าพกผ้ายาง ผู้ที่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ไปได้เด้อค่ะเด้อบ่ต้องห่วงว่าสิเปียก
เว้ยเป่าลงมาแล้ว มาเก็บของซะกันแม่ ไว้มันสิเปียกนี่แม่
เออ หมวกข่อยปลิวไปไสล่ะปาดลมคือแห้งเถอะวะ
พายุลมฝนบ่มีค่ะมีเมฆบ้างเล็กน้อยคาดว่าบ่ตกแน่นอนค่ะ สำหรับพี่น้องที่ปิดหน้ายางเนาะค่ะเนาะก็ไปเปิดได้แล้วเด้ออย่าปิดโดนหลายลูกหลานสิเปิดโรงเรียนมันบ่มีรายได้ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศแจ่มใส เหมาะสำหรับทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ พี่น้องชาวสวนยางกรีดยางได้ตามสบายค่ะย่าจงรับประกันได้เลยค่ะว่าฝนบ่ตกล้านเปอร์เซ็นต์ รายการพยากรณ์ดอนแคน ตรงแม่นยำเชื่อถือได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ พบพ้อกันใหม่กับรายการพยากรณ์ดอนแคนมือใหม่นะคะสำหรับมื้อนี้ยาจงบ้านดอนแคนลาไปก่อนสำบายดีจ้า
เป่าดึงกูไปนะกูจะปลิวแล้ว ไอ้เอ็ด ให้หาเจ้าปลิวไปแล้วปาดลมคือแห้งเถอะวะ ยืนแล้วจะแจกจะอยู่นั่นนี่ไปเอามาได้ไหมไม่มาเอาซ้อยกันแม่ โอ้ ตีได้แล้วนี่ ออกมากรีดยางตั้ง6 ทุ่มพุ่น เมื่อยเด้อีจักแถวเหรอวะ มีง 2 3 4โอ้เศร้าเมื่อยจักบาทก่อนดอกสัน เปิดวิทยุฟังเบิ่งก่อนนะพอได้มีหมู่กรีดยางนำนี่
สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสู่ขู่สู่คนที่คิดฮอดคิดถึงทุกทุกท่านค่ะ ได้เวลาพยากรณ์บ้านดอนแคนกลับมาพบพ่อพี่น้องอีกคือเก่าดำเนินรายการโดยย่าจงบ้านดอนแคนคนเก่าคนเดิม
แน่มาอีกละยายอันนี้
ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูฟ้าฝนแล้วเนาะพี่น้องสิลงไฮ่ลงนา ก็อย่าลืมเด้อบุญมาซุปเปอร์ชัวไว้ปรับสภาพดินเฮ็ดให้ดินร่วนซุยจักหน่อยก็ตกกาดำนาก็ฉีดบุญมาฟาดโกเด้อพี่น้องฝากไว้น้ำแน่ 0856471234 ส่งฮอดบ้านเด้อ
ว้านเป็นจังไดเนาะอากาศเพิ่นมื้อนี้
สำหรับสภาพอากาศมื้อนี้ท้องฟ้าโปร่งใส มีเมฆปกคลุมเล็กน้อย ความชื้นอยู่ที่ 51% อากาศเย็นสบาย
เออข่อยเชื่อเจ้าอยู่ดอกยายมื้อนี้ฟ้าแจ้งจังปังดาวเต็มฟ้าอยู่ โอ้ยเซาเมื่อยจะเข้ากันดอกปวดแอว
สำหรับพี่น้องที่ออกไปกรีดยางก็บ่ต้องเป็นกังวลเรื่องฟ้าเรื่องฝนเด้อค่ะ กรีดได้ตามสบายเลยมื้อนี้ย่าจงรับประกันได้ว่าฝนบ่ตกแน่นอน เป็นจังไดเนาะผู้ไปเก็บเห็ดคือสิได้หลายเนาะคันได้หลายก็เอามาฝากย่าจงจักถ้วยจักบวงนี่เด้ออยากอยู่เด้
โอ้ยเจ้าก็ได้เด็กปะเหยงจมหิวอยู่
พยากรณ์อากาศบ้านดอนแคนโดยย่าจง ตรงแม่นยำฉับไวเชื่อถือได้สำหรับมื้อนี้ก็เบิดเวลาของทางรายการแล้วย่าจงบ้านดอนแคนลาพี่น้องไปก่อนพ้อกันใหม่ในมื้อหน้าก็สิแนะนำพยากรณ์อากาศมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่าก็ขอให้พี่น้องกรีดยางให้น้ำยางออกหลายๆเด้อสบายใจได้บ่มีฝนลาไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีค่ะ
เออใครแน่สั่นคันว่าบ่ตกโอ้ย นอนเล่นจักคราวก็ดอกจักหน่อยจังกรีดต่อ เฮ้อ แม่มันนี่มาแล้ว พยากรณ์ที่ไหนนี่คือว่าฝนบ่ตกสั่น โอ้ตาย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 หัวข่อยอีกแล้ว บ่เศร้าก็เศร้าเด้อผู้จัดรายการเด้อ โอ้ยเปียกไปแล้ว โอ้ยน้ำยางกู โอ้ยเสียดายน้ำยางเด้ คือมาสั่งคนเถอะเหรอ
ห่วยผู้ใดมาเฮ็ดหยังของข่อยนี่เฒ่า บอกหลายเทื่อแล้วอย่ามาบ่ายมันแหม
เอาก็อยู่ว่างๆเนาะ
คันบ่ฮู้จักอย่ามาเฮ็ดนะ คือให้บอกหลายเทื่อแต่เหรอ
แน่คันเว้าหั่น
หน้าที่เจ้าของอยู่ไส มันคือดูคือมันแท้เดี๋ยวนี้
เออฮู้จักอยู่ดอกข้อยก็อยากซอยเจ้าแหม
บ่ต้องมาซอยเข้าใจบ่บ่ต้องมาซอย บอกให้ไปซื้ออันนั้นอันนี้มาให้อยู่ตลาดนั่นก็พอละนะมาเฮ็ดมันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ บาดนี้ข่อยสิบอกเจ้าเด้อบาดนี้เด้อจำไว้ดีๆเลยอย่ามาก้าวก่ายงานของผู้อื่นหน้าที่เจ้าของอยู่ไสเฮ็ดอีหยังคันอยากซอยนั่นมื้ออื่นเช้าจังไปนำกันฉีดบุญมาฟาดโกบุญมามีกฟอดนั่น คือว่ามันแท้บ่แม่นบ่จักหน่อยนี่แล่นไปซื้อมาไว้อีกเด้อมันสิบ่พอเด้นี่คันบ่สั่นก็โทรสั่งเอา0856471234หั่นจำได้อยู่บ่
จ้าจำได้อยู่
เออคันบอกเราฟังจังซี่แหน่แหมอย่าลวงหลายคันอยากอยู่นำกันอีกต่อไปหั่นอย่าเฮ็ดอีกเข้าใจบ่
จ้า
ล้างถ้วยถูเฮือนซักผ้าเฮ็ดกับข้าวไปเอาลูกนี่มันหน้าที่ของกูทีหลังมึงอย่ามาเสือกหูจักบ่ โอ้ลวงเว้ยมึงจำไว้เด้อบาดนี่มึงจะเฮ็ดอีกจักเถื่อ
พ่อใหญ่ฮีโน่เอ้ย
เอออิหยัง
โอ้ยเลขออกแล้วคือมิดคือมีแท้เป็นจังไดเดี๋ยวนี้คือบ่ซืนบ่บานนำหมู่แท้
เอาสิให้เป็นหยังก็คือเก่านั่นแหล้ว
ในบ้านเขาถือเลขแตกแซวแซวอยู่เจ้าบ่ถือนำเขาติ
บ่ถึกแล้วบ่บอกกันนะเว้ย
โอ้ยมื้อเช้านี่เจ้าผัดไปอยู่ไสเขาถือกันจนจนอยู่
โอ้ยจนใส่เนาะเข้าไปในบ้านก็ยังมิดซีรีอยู่คือบ่เห็นผู้ใดเว้าจักคน
เขาไปในบ้านเขาไปทางใดคือสิบ่ได้ยินคือบ่ได้นำเขา
ร้านค้ายายแดงหั่นเด้ มันแห้งหลายตะคนตะเกาอยู่หั่นคือบ่เห็นผู้ใดสั่นเอาสบู่เยื่อไผ่เชียงเหลียงไปส่งเดี๋ยวเสียฟันแอตตาแซนไปส่ง0856471234นั่นบ่เห็นไผได้ล่ะบัดยามถือกันถือเบิดบ้าน
เบิดหลายปานใดล่ะเจ้างวดนี้
ห่วยบ่เท่าใดก็สิเป็นหยังเนาะนี่
แสดงว่าเบิดหลายได้หั่นเท่าหาเอ้ย จื้อบ่บาดนี้เจ้า
บ่แล้วข่อยมันสิจือเนาะ ว่าเพื่อนซื้อเลขเนี่ยคันเขาเรียกว่ากีฬาน่ะเด้อเจ๊จงเด้อข่อยคือสิติดทีมชาติไปแล้วล่ะป่านนี้
นั่นแล้วเฮ้อ ขั้นการซื้อเลขมันเป็นกีฬาเจ้าคือสิติดทีมชาติ
เหรอ
โอ้ย
เอากระแม่นตัวบ่ได้ยอมแพ้จักเทื่อเด้งวดหน้านี่ละข่อยสิแก้แค้นมันเดี๋ยวมึงเจอนักกีฬาทีมชาติ
เฮ้ย ว่าแม่นสิถอยยังสิบุกหน้าเต็กอยู่เอาบอกในเรื่องงวดหน้าได้ตัวใด เอาไปแม่พ่อใหญ่ฮีโน่ไปกินข้าว
พากันได้หยังกินเดี๋ยวนี้
ลาบหมูแน่หนึ่งปลาแน่หลายแนวอยู่เมียเจ้าบอกข่อยมาเอิ้นไปกินข้าวเฮียนหลังเดียวกันผู้หนึงอยู่หน้าบ้านผู้หนึงเพิ่นอยู่หลังบ้านเนาะ
เอาเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดอยู่หลังบ้านหมดแล้ว ข่อยก็ยากอยู่แหมเขาเจ้าโทรมานำน้ำสไลด์แดงสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงยามเช้าๆจังซี่โทรมาดีดีเจ๊จง
โอ้เจ้าสิไปส่งยามใดล่ะบาดนี้
พุ่นแล้วสวยจักหน่อยพุ่นแล้วจะว่าถ่ากินข้าวอยู่นี่
เอากับข้าวเขาก็เฮ็ดแล้วเหรอดิไปละแม่
เดี๋ยว
เออข่อยไปเบิ่งแนวกินเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บคันว่าจานผักเราก็จัดสวยงามมาสั่นแก้วก็แดงจึ้งคืงอยู่ไปทำแม่เขาเบิ่งโทรศัพท์ถ่ายอยู่หั่น
นั่นละแสดงว่าบ่ได้กินง่ายดอก
เอาคือสิว่าจังสั่น
ไปฮอดเนี่ยมันก็สิถ่ายรูปซะก่อนถ่ายเบิ่งจักหน่อยพุ่นละมันโพสแล้วจังไป
เออ ให้เราโพดแล้วจังไป
เออ
เอา
ถ่ายอันนั้นแล้วก็มาถ่ายอันนี้ถ่ายอันนี้แล้วก็ไปถ่ายอันนั้นมีแต่แนวเป็นตะกินเอาไปเอามาบ่ได้กินง่ายดอกคันมันเฮ็ดคอนเทนต์มาได้แล้วนั่น
โอ้ยว่าไปเนาะเจ้าก็ได้สะพอจานผักแล้วจัดแล้วจัดอีกสิแม่นความเจ้าหั่นละสั่น
ลองเบิ่งสันตัวรับรองว่าบ่ได้กินง่ายเจ๊จงข้อยขี้คร้านเว้าหั่นนะขี้คร้านเฮ็ดคอนเทนต์ไปหากินก๋วยเตี๋ยวดอก
เอา โอ้ยมาย่างตลาดก็คือฝนสิตกแท้นอบาดนี่เนาะ ซื้อบักแตงไปตำกันนะ คืองามแท้วะ
ซื้อบักแตงบ่จ้ายายสดๆจากสวนจ้า
โอ้มีแต่หน่วยงามๆตัวละเนาะใส่ปุ๋ยอีหยังล่ะละ
บุญมาฟาดโกบุญมามิกฟอร์ดหันแล้วแม่ 0856471234 นั่น
นั่นว่าแล้ว มีแต่หน่วยใหญ่ๆอ้วนๆ โลจักบาทละละ
โลละ30 บาทจ้า เอาจักโลเนาะเลือกเลยเด้อเลือกเลยเด้อ
เออ สั่งเบิ่งดูนี่แม่เอา3หน่วยนี่ละมันจักบาท
สามหน่วยนี่40 บาทตัวแม่
โอ้ยเงินแม่คือบ่พอเนาะบาทนี่เอาหน่วยใหญ่ๆนี่ออกก่อนดูละ
โอ้หน่วยนี่เนาะ
เออเหลือ2หน่วยนั่นจักบาทละนาง
สองหน่วยนี่35 บาทตัวแม่
เอา2หน่วย35 บาท
แม่น
แสดงว่าหน่วยเดียวออกนี่5 บาทเนาะแม่เอาหน่วยนี้ละฉัน
จ้าเอา หน่วยเที่ยวออกนี่5 บาท
เออ งงยังมันก็แม่นตัว ท่านเอาเบิด3หน่วยนี่40 บาท
เออ
เอาออกหน่วยหนึ่งเหลือ35 บาท
นั่นแล้ว
แล้วแสดงว่าหน่วยที่เอาออกนี่มัน5 บาทตัวแม่นบ่ฉัน
แม่น
เอาออกอีกหน่วยหนึ่งดูเอา
ยัง32 บาทแม่
โอ้แสดงว่าหน่วยนี้3 บาทสั่น มาสองหน่วย8 บาทพอดี มามา เอานี่10 บาทบ่ต้องทอน แม่ให้เบิดละ ไปกันเด้อบาทนี่
เอาอันสั่งให้ผัดบ่เอา ผัดเอาซุมเก็บออกบาดนี่ ตกลงมันสิเป็นจักบาทละนอหือเอ
พ่อใหญ่ข่อยหิวข้าว
เออ เจ้านายก็แล้วดอก ฟังพระเพิ่นสวดเพิ่นเทศน์ซะก่อนน่ะนะ
ปานใดเพิ่นสิแล้วนี่
ว้ายก็สุดพุ่นละเนาะมันสิไปไสเดี๋ยวนี้มันก็ถามดูแต่
ข่อยหิวข้าวจังวะ
หิวข้าวก็อดเอาตัว ผัดกูมาแล้วอยากมานำกู มาแล้วผัดแอวอยากไปหันไปนี่ จังนายจะไปบอกเจ้าภาพเพิ่นกันเฮาสิเมื่อนั่นนางบีจังนายซะก่อนคันกูไปส่งมึงแล้วมึงจะแอวมานำกูอีกเด้อบัดนี้เด้อเวียกงานก็แฮงหลาย
บ้านหลังนี้เพิ่นเป็นไทพี่น้องเฮาบ่พ่อใหญ่
ก็บ่แล้วเนาะก็เป็นลูกค้าเนาะตะกี้กูก็เอาบทมาฟาดกูบทมามิกฟอร์ดสบู่จะไปชิงเหลียงยาสีฟันแอตาแซดมาส่งเขาเจ้าเด้อเด้เขาเจ้าก็โทรสั่งซื้อนำเฮาตลอดเนาะ0856471234นั่นเพิ่นก็เป็นลูกค้าประจำก็เป็นการเป็นงานแบบนี้เฮาก็ต้องมาตัว
เออพ่อใหญ่เป็นหยังเขาเจ้าคือใส่ชุดดำเบิดแท้
โอ้ก็งานศพเราบักอันนี้แหมใส่สุดดำมันจังสุภาพซั่นตัว มันเป็นการไว้ทุกข์ให้คนตายเข้าใจอยู่บ่ถ้าใส่สีอื่นเนี่ยมันสิเป็นการบ่ให้เกียรติบูจักกาลเทศะแม่นบ่ซั่น
เอาพ่อใหญ่หัวโลนๆน่ะเลาคือใส่สีส้มซั่น
ใส่เดี๋ยวนี้
นั่นเด้นั่งอยู่หั่นเด้เอาแนวบังหน้าไว้อยู่หั่น
ไว้ทุกข์เนาะเว้ย เอาเดี๋ยวบังนาไว้อยู่หั่น
เออ
เว้ย พระตัวหันบักฆ่ามึง
แน่เป็นหยังเพิ่นคือบ่ใส่สีดำมาซั่น
พระก็ใส่สบงใส่จีวรสีนั่นตัวใส่สีดำจะได้บ่เป็นนินจาห่ามึง
แสดงว่าเพิ่นบ่ฮู้จักกาลเทศะแม่นบ่พ่อใหญ่
เว้ย
สวยเล่ สวยเล่ สวยเล่
เออแม่นหยังล่ะยายข้อง
เอิ้นก็บ่ปากคือทาใหญ่แท้สิฟ้าวไปไสเดี๋ยวนี้
โอ้ยว่าสิไปตลาดไปซื้อบักถั่วมาตำกินกับปิ้งปลามื้อแลงนี่นะ
ปาดคือสิเป็นตาแซ่บเนาะได้ปลามาตาสาย
เอ้าก็ไปซีดเบ็ดกับพ่อใหญ่ฮีโน่หมู่บ้านนี่แหมอยู่กุทิ้งนั่นได้มาบักหลายหนึงยังโพสต์ลงเฟซอยู่หั่นเจ้าไปเห็นบ่
โอ้โอ้ข่อยไปกดไลค์ให้อยู่ตัว
เออนั่นล่ะ
เออเป็นจังไดข่อยเข้าไปในบ้านนั่นเขาเจ้าคือเว้าพื้นเจ้าแท้
ห่วยผู้ใดเว้าพื้นอิหยังล่ะยายข้อง
ก็เรื่องเจ้าไปกับพ่อใหญ่ฮีโน่นี่แหล้ว
เอาเป็นหยังเขาว่าอีหยัง
อันปากออกก็เว้าเอาแตหน้าพ่อใหญ่ฮีโน่พ่อใหญ่ฮีโน่มาอ้างตี 1ตี 2ก็บ่ฮอดเฮือนฮอดซานจักไปไส หาลอยอยู่คือเด็กน้อยนี่บ่นี้ไปเล่นสาวคาราโอเกะพุ่นแบ้ เงินก็บ่เหลือจักบาทหาแล้วมีก็เห็นอยู่พุ่นสูน้ำสลายแดงพุ่นไปซื้อวีวันเฮิบ 0856471234 คือบ่โทรสั่งเอาบุนี่ เขาว่าเฮ็ดงานอีหยังคือจังบ่ได้เงินจักเทื่อแม่นอยู่บ่มันไปเล่นทางอื่นบ่เขาบอกกันแตกแซวแซวอยู่
ห่วยมาสร้างว่าแต่คันแน่กิ่งมาเว้าต่อหน้านี่นะบ่มักจักเทื่อเด้คนเว้าลับหลังนี่
เนาะ
อันซุมเว้าให้ข่อยมันดีหลายเถอะบ่ข่อยสั่งเด้จังซี่
ข่อยก็สั่งคือกันนั่นล่ะ
คันมันดูหาอยากหากินคือจังดูเว้าพื้นผู้อื่นนี่มันคือสิรวยเนาะป่านนี้เนาะยายคอง
เออ
ข่อยฝากเจ้าไปบอกเขาหน่อยเด้อมีหยังให้มาเว้าต่อหน้าโลดอย่ามาเฮ็ดจังซี่เถาะ
เว้าลับหลังเป็นตาสั่งเนาะเสเล่
บ่ข่อยหูหนวกข่อยบ่ได้ยิน
นั่นแหล้ว เจ้าหูหนวกเจ้าบ่ได้ยิน
เออ
โอ้ย
แต่ว่ากับเจ้าตอนนี้ข่อยยังอ่านปากเจ้าเอาอยู่สั่งเด้อันซุ่มอวยหลังบ่น้ำกระไดจักแม่นยังเงียกอยู่คันยามถามเฮาอันบอกเว้าดังๆก็บ่เว้าแล้วก็ว่าเฮาท่าใหญ่บาดนี้ก็ยังว่ากูหูหนวกกูบ่ได้ยิน หึ
พ่อใหญ่สา
แม่นยัง
ป้าไปบ้านโน้นน้ำข่อยปะ
ว้ายมาส่วนข่อยไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ไปเป็นโม่ข่อยแหน่ข่อยจะเอาสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงกับยาสีฟันแอตาแซนไปส่งเขาแหม่
โอ้ลูกค้าโทรมาสั่งว่าทันเถาะ
เออ 0856471234นั่น
เออเราเป็นหยังบัดนี้
ข่อยบ่มีหมู่ไปนั่นแล้วเมียข่อยมันเร่งอยู่แหม่
ว้ายเลี้ยงอีหยังคนไปส่งของเนาะ
มันเร่งมาแต่โดนแล้วผู้สาวเก่าข่อยอยู่หันเนาะ
อ้าวอยู่หันก็สิเป็นหยังบ้านโน้นกับบ้านบักไงนึงแหมบ่ได้ไปส่งเฮือนผู้สาวเนาะ
มันบ่แม่นจังซั่นนี่แล้ว
บ่แม่นจังได
ก็เขาหั่นล่ะเป็นคนสั่งนั่น
เออผู้สาวเก่าสั่ง
แม่นผิดกันหลายเทื่อเลยเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> ป้าจะไปเป็นหมู่ข่อยเนี่ยป้า คันกลับมาเฮือนมาซ่านน่ะมันอยู่ยากแหมพ่อใหญ่สาแต่เขาถามว่ามื้อนี้ไปส่งไสไปส่งบ้านโน่นมันอยากเศร้าโทรศัพท์ข่อยโลดเด้ มองเก่าอีกแล้วบ่มันว่าโอ้ยจังว่าข่อยอยู่เฮือนนี่อยู่ยากยากเด้มันบ่ม่วนแหม
เออก็แม่นนั่นแหล้ว ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก
เออ
ครับเมียอยู่รอด
นั่นแล้วเฮ้อ ครับเมียอยู่รอด
แม่นครับไปก่อนรับรองรอด เสื้อข่อยนี่อย่าไปเถียงเขา เขาเว่าอิหยังกับคาบคาบอย่างเดียวเลย ครับเมียครับครับโลดเห็นบ่บ่าวต่อยน่ะเราเลยมีความสุขแต่ซุมื้อนี่สบายใจ
แม่มึงบาดนี่